วหนึ่งมีน้ำเต็มแก้ว แต่ว่ามีน้ำเฉยๆ ธรรมดาใช่ไหมคะ
แต่แก้วนี้
อีกแก้วนี้เป็นยังไง
น้ำมันไข่มี
ถ้าคนล่ะ
น้ำมันแล้วก็น้ำเปล่า
มีน้ำมันอ้าว
ทอดน้ำมันไข่
ครูครับ
คุณครูเติมอีกดิ
หนูสงสัยอ่ะทำไมหลอดมันเล็กๆ
สงสัย
โอ้
โอ้ มาดูใกล้ๆเด็กๆ
เป็นยังไงลูก
ทำไมหลอดมันเล็กอ่ะ
สงสัย ซูมหน้าสิเด็กถาม
ล่ะ
ฮะ
ว่าถามว่าอะไรนะ
หลอดมันเล็กอ่ะ
ถามว่าอะไรนะหนูถามว่าอะไรนะ
โอ้ น้องแดนถาม มองไปที่กล้องสิลูก
ถาม
เอาไว้ที่ก็
ถามว่าอะไร
ถามเมื่อกี้หนูถามว่าอะไรนะคะ
ถามว่า
หลอดทำไมหลอดข้างล่างมันเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ หลอดข้างล่างมัน
ขนาดของ
อ่ะ
เล็ก
เรา
หนู
ใช่ไหม
ทำไมหลอดล่างมัน
ก็
คะ
นี่
เล็ก
เอ๊ะมันเล็กหรือว่ามันใหญ่กว่าเดิมนะเด็กๆ
หนูเห็นอยู่ตรงนี้มันเล็กๆ
อ้าว
เล็กๆแต่ว่า
ข้างล่าง
เล็กๆอ่ะเนี่ยข้างล่าง
เอาลอง ใช้แว่นขยายส่องสิ
ว้
เป็นลองสิ
ลองซิ
าวนักสืบนักสืบ
นักสืบวิทยาศาสตร์คุณครูค่ะเจอคนไหมคะ
โอ้โห ยังเท่
โอ้โห
โอ้โหเดนส่งใกล้ขนาดนี้เลย
หนูมาถ่ายมุมนี้ดิเห็นน้อง
ในตอนจะเป็นตั้งแต่กันละ
นี่ถ่ายให้เห็นน้อง
นี่นักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง
เล็กๆอ่ะเล็กอ่ะเล็กมากทำไมเดน
อ่ะลองเตรียมกระดาน
ถ่ายภาพนิ่งมั่งถ่ายภาพนิ่งมั่ง
ทำไมอยากเลือกอ่ะให้ไหม